นู่นมีอีก
มีอีก มีอีก
ปะ ปะ
เปอร์เที่ยววัดไหม เที่ยววัด เที่ยวอะไรนี่ไหม ทุครับยังลูก ทุครับยัง
วันพระ นู่นวันพระ
ไหว้พระ ไหว้พระ
วันพระ วันดี ไหว้พระ เย้
เดี๋ยวม้าหยิบหมวกก่อน รอก่อน รอแป๊บหนึ่ง อย่าถอด ถอดไม่ให้ไปนะ เร็ว แดดร้อนนะ รอม้าก่อน อาเปอร์ รอม้าก่อน ยีราฟมันก็มีลูก นู่น ไปหายีราฟไปเร็ว ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน เออ ยีราฟ ค่อยๆ เดิน ไม่ต้องวิ่งลูก อุ้ย เดี๋ยวล้ม ค่อยๆ ค่อยๆ เดิน ลาบูบู นี่เข้าไปในนี้เร็ว เข้าไปในนี้เร็ว เข้าไป เข้าไปดิ เข้ามา
พระอยู่
มา พระอยู่ ไป เข้าไป มา เอาแว่นให้มา เอาแว่นให้มา นี่ ใส่แว่นก่อน เอาร้อนเร็ว เร็วเร็ว